สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องRAM NMT นะครับวันนี้เราจะมาลองกินอาหารมังสวิรัติกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะว่าร้านเป็นยังไง นี่นะครับทุกคนถึงร้านแล้วนะครับร้านเป็นอย่างนี้นะ เราจะเข้าไปลองอาหารกันเลยว่ามีอาหารอะไรบ้าง อยู่ที่รามคำแหง 71 นะทุกคนใครอยากลองก็มาลองได้ ร้านอาหารมังสวิรัติอันนี้ก็คือบรรยากาศในร้านนะครับทุกคน